แค่นี้ไม่น่าทำอะไรนายได้
โอ้เกิดที่เดิมด้วย
สายเกินไปแล้ว
วิ่งเก็บขยะอย่างเดียวพี่ เข้าทุกหลังเข้าทุกบาน
ภารกิจอะไรเนี่ย
ให้ไปกำจัดไอ้ไอ้นี่ไง ทำภารกิจตรงโมเตลอะพี่ เฮ้ยมีคนนะพี่
เก็บ
ใช่ใช่ใช่
เสียงปืนเสียงปืน
ใช่เก็บอะ
ยูซี่ยูซี่
เก็บอาหารห้าอย่างในห้องครัว อะไรวะ อันนี้ไม่นับเนาะ ไม่นับจริงด้วย เออ เดี๋ยวถือไปด้วยดีกว่า แล้วเอาไปโยนในในอันนี้
ยูซี่นะพี่ยูซี่นะ
หมอระวังนะ ยูซี่แรงนะเพื่อน
โหกูรู้จักมันดีกว่าพวกมึงเยอะ
เออ ใช่ หมอชอบยูซี่นะ ปืนพวกนี้มันไขแขนขาของพวกเรา มานัดต่อนัดแล้ว
ถ้ากูอยู่ในสงครามโลกกูก็ต้องเอาอูซี่ออกรบอยู่แล้ว
แน่นอน
เฮ้เราดูภารกิจตรงไหนนะหรือว่า
เพียงแค่นายกดตัว เอ็ม เท่านั้น
อ้าวพระเจ้า
อ๋อ เจอคนละ เขาวิ่งไปทางเฮลิคอปเตอร์ครับผม
ละลายกับเราเลย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ วิ่งไปคนเดียวนะ น่าจะเอา scope ไกลมานะ จะได้สร้างฝันร้ายให้กับเราผู้เล่น
ไม่เอาไอ้เนี่ย
เออ
sniper มารอ
พี่หมอพี่หมอผมมีอะไรให้
ไปเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงดังกิ้งเฮ้ย
ลูกเกียง
กุญแจ
ระเบิด
มาแล้ว
กุญแจ
เออ
กุญแจกุญแจ พี่ยังไม่เก็บกุญแจเลยที่ที่พื้นที่พื้น
นี่ไงหมอกุญแจเนี่ย
อ๋อฉันไม่เห็นใช่ไหม
นายสามารถเช็คราคามันได้ใน eBay
พระเจ้าบ้านฉันไม่มีเน็ต
เยี่ยมมาก
พี่ไปเปิดห้องยาได้นะ
เฮ้ย เสียงอยู่ใกล้จังเลย
เอ ไอ
อยู่ข้างล่างแล้วพี่
ส่วนไอ้หนุ่มกลัดมันนั่นนะ มันวิ่งไปตรง ถ้าจะให้มาก็คือตรงนี้ เห็นมันวิ่งคนเดียวนะ น่าจะ solo player ที่มั่นใจในฝีมือของตัวเอง
ใช่พี่นะ
เขาเป็นคิริโตะอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนเขาเป็น solo player
เฮ้ยมันมันยิงอยู่ตรงนี้พี่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วขบวนขบวน อุ้ยเชี่ยกระเป๋าโคตรใหญ่เลยสองตัวสองตัว
ตายไหม ตาย
มีตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
อยู่ไหนอะ
พี่เพิ่งเข้าไปมีอีกตัว ในบ้านในบ้านในบ้าน ตาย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 
ยกตีไหม
พี่ยกยกที่พี่หมอเก็บเลยพี่เอาไปเลย
หึ
เก็บเลยพี่ศพนั้นเก็บไปเลย
โอ้พวกคุณเก็บเลย
แซบเลยพี่แซบเลย
โหเสื้อก่อโหด โอ้โหหมวกโหด
เฮ้ยใครยิงกูเนี่ย
เฮ้ย
ในบ้านในบ้านในบ้าน เฮ้ยช่วยพี่หมอช่วยพี่หมอช่วยพี่หมอ
ใช่
บอดยิงบอดยิง
ฮะ
เจอบอทยิงหลังกู
ช่างช่าง
ไอ้สัส
ช่างเสียชื่อเสียงนัก
ไอสัตว์ลูกหมด
บอทยิง บอทยิงหลังกู ไอ้เหี้ย
เป็นเรื่องปกติพี่ ผมก็โดน
โคตรเหี้ยเลย
<laughs>
นี
นายไม่มีสิทธิ์เอาปืน
่
นายไม่มีสิทธิ์เอาปืนมาจ่อหน้าฉันอย่างนั้น
นี่
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
คุณโน้ต
กำลังจะหันมาสวน
คุณโน้ตคุณโน้ตคุณโน้ตดู อ่ะคุณโน้ตไปแล้วว่าจะว่าจะให้ดูชุดที่ผมใส่ผมหยิบมาจากเขาเนี่ย
อ๋อไอชุดตัวนั้นเหรอพี่
ใช่คุณโน้ตดูดิ ดูดิทั้งหมวกทั้งชุดดูดิ
เออเนี่ยแหละตัวข้างบนเนี่ยผมยิงขามันหักครับพี่ พี่มีโมซินนะเอาไหม
โมเซ่นเหรอ
ใช่
เออเนี่ยโน้ตโน้ตมามาดูปืนไอเนี่ยโหดมาก ผมหยิบไม่ได้มาหยิบเอาเลย
เหมือน
M อะไรเนี่ย M เอ็ม ดี อาร์ เนี่ย
อ๋อของชอบเลยพี่
ใช่แบบ แต่ว่ากระเป๋ามันเดี๋ยวผมผมยกเอาแล้วกัน
ได้ได้ เดี๋ยวเรียกมันผมเอาแล้วกัน
เอามันเอาไอ้มันเอาไอ้ เอามาทำไมลูกซอง โอ้มันเอามันเอาเซ็ตสามแสนมาวิ่งฟาร์มธรรมดาเนี่ยเหรอ
วิ่งปลดเปล่าวะพี่
วิ่งปลด ดีนะผมเอากระสุนทองมาเล่น
ผมก็กระสุนท้องเมื่อกี้จังหวะเนี้ย
มันต้องกรีดแน่นอนเลย เพราะว่ามันเจอกระสุนทองยิงมัน
แล้วพี่พี่พี่หมอมีมีผ่าตัดไหมพี่
ไม่มีครับ
ซ่อมซ่อมตัวได้ไหม
เอาเอาเดี๋ยวเอาเอาผ่าตัดไปให้หมอกันแทน
ซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้ ไม่มันมีที่ซ่อมอยู่
โอเคพี่
นายช่างทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนัก
จวกจาจวกจา
พี่เป็นหมอพี่ต้องรักษาตัวเองได้ดิพี่
โอ้มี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 ที่ผ่าตัดไป
ได้อะไรอยู่ในศพก็ได้พี่เต็มเลย
ไม่ประเด็นคือตลกคือหันมากแล้วก็สวนเพราะ
ไอ้ไอ้หนุ่มนี่มันเอาโมซิสมาเหรอ
ใช่พี่
น่าสนใจ อ้าวโมซินไม่มี scope เนี่ยนะ
scope อยู่อยู่ที่ผม
อ๋อ scope อะไรอ่ะ
scope ธรรมดาพี่ scope สองพันกว่าบาท scope ติดมันอะพี่เอาปะล่ะ
scope ติดเหรอ
ใช่ ถ้าเอาพี่มาเอาเลย
คงไม่เอาแล้วแหละ
ผมมาจัดของดีๆกัน
โอ้พวกเราจังหวะดีเนาะ
จังหวะดีอะพี่ดีจัดเลยอะ
ดีนะเอาไอ้นี่มาเอาปืนอันนี้มา ทองมา อย่างลงตัวไปหมด ไม่คิดว่าจะยิงกระสุนเยอะขนาดนี้เลยถือกระสุนมานิดเดียวเอง วิ่งโหมดฟาร์มธรรมดาฟาร์ม normal มาเถอะคุณหมอ
โอเค
เราเราก็เทพเหมือนกันนี่หว่า
นายจะต้องฮิวตัวเอง โอ้ย เอออยากอยากรู้ไอ้ตัวที่ผมยิงใครเป็นคนฆ่าวะ ผมหรือคุณโน้ต
พี่ไปดู dog tag เลย
ใช่
น่าจะโดนระเบิดผมเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าผมปาระเบิดไปลูกหนึ่งอะ
ตัวหลีกหลีกหลีกใหญ่เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละพี่ลองลองดูว่า
เฮ้ย แน็กไซส์ห้าหก
เจ็ดเค ของแท้
ส่วนไอ้ตัวที่ คุณโน้ตเจอโมซิน ก็แน็กไซส์ห้าหกเหมือนกัน
เออมันมาสามตัวนี่พี่
ใช่ครับ โอ้คนที่ชื่อแน็กไซส์ห้าหกเนี่ยเขาเป็นใครกัน
เฮ้ยเสียเสียค่าเจ็บปะนะ
เสียงหมอ
เสียงผมเสียงผม
หมอมึงต้องเย็บแผลก่อนมึงมีที่เย็บแผลไหม
เย็บเย็บเย็บไปแล้วเย็บไปแล้ว
แล้วทำไมกรีดการ์ดอ่ะ
เออกูก็งงอยู่เนี่ย
ตัวละครหิวน้ำหรือเปล่า
อ่าใช่มีไหม
หิวน้ำ
มีนะมีนะ
หิวน้ำใช่ไหมตาอ่าตามข้าพเจ้ามา
ห้องคือสิตายนี่ห้ามเลย
<laughs>
ตัวละครผู้หญิงก็อย่างนี้แหละชอบหาน้ำไงขาดน้ำ เดี๋ยว
โอ้โหบ้า
เดี๋ยวพาเดินหาน้ำแล้วกัน
ได้ได้ไปเลยไปเลยได้อยู่
นี่ไงหมอน้ำน้ำอยู่นี่
สเต็ปเบอร์กัน
เนี่ยเนี่ย ตรงข้างหน้ากูเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมิ้วมิ้วเนี่ย
เฮ้ยผู้หญิงกินนมได้ไงล่ะบ้า
แน่นอนเพื่อเพิ่มขนาดของตัวเองยังไงล่ะ เดี๋ยวพาเดิน
ฟาร์มเลยพี่ฟาร์มเลยตรงนี้ไม่มีคนฟาร์ม
มีน้ำให้หมอไหมข้างบน
ผมไม่มีเลยพี่น้ำ
ไม่ไม่มัน มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วได้แล้ว อืมอืมอืม
ไอ้พวกนั้นมันคงไม่ไม่คิดเนาะว่าแบบ จะมีใครเอากระสุนทองมามามาวิ่งในโหมดฟาร์ม normal
ผมทองผมก็เอาทองมา
ใช่พี่ก็เอาทองมาเหมือนกัน
เฮ้ย เสียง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 จากทางฝั่งทาง ทาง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 นี้ทางนี้ทางนี้
ทางที่พี่ mark ใช่ไหม
ก็หลังๆนั้น
อ๋อ ปาหมอพร้อมจะลุยกันมานานแล้วหาหาอยู่
เพราะทำไมกูเลือดกูไหลตลอดเลยวะ
ต้องพันผ้า
อ่ามุมมุมซ้ายล่างมีสถานะอะไรบ้างที่เป็น ไอเนี่ย มีมี
ไอ้นี่ไง
มี
รูปคนคนแดงๆไหม
มีคนแดง prevent เอช
เออคนแดงอ่ะคือเป็นแผลต้องได้ผ่าตัดต้องต้องได้เย็บ
พี from เย็บกูเย็บไปสี่รอบแล้วเนี่ย
พี่ต้องพันแบนเดด
แล้วก็
เออ
เออมีพันพัน
ถ้าพี่
bandage นะมึงมี bandage ไหม
no way แต่ตอนนี้กูหาย
ท่านหมอมานี่หน่อย
มึงเป็นใครทำไมกูต้องฟังมึงแป๊บนึงกู search อยู่
เยี่ยมมาก
อ่าเจอ bandage
<laughs> กรีดการ์ดกรีดการ์ด
เฮ้ยพี่
อืม
cover หน่อย
ได้เลยเอ้า แม็กปืนพี่หายอ่ะ อ๋อเข้าไปในนี้เหรอ อ่ะหมอ อ่ะเย็บ
พี่ไอ้นี่ตัวแฝง
จัดการมาได้ไหม หมอมึงเย็บแผลก่อนนะเอ้ยพันพันแผลก่อน
อ๋อมันบอกว่ามันมันไม่มีบูนละไม่เกี่ยวละ
ฮะ ไม่มีเหรอ
มันบอกว่าไม่มีแผลละเออ
เดี๋ยวถ้างั้นมึงลองใช้อันนี้ดิ ลองกดคลิกคลิกคลิกขวายูทยูทดูดิ
พี่
เนี่ยที่กูโยนโยนให้เนี่ย เออลองกดคลิกขวายูท อ้าวเย็บเย็บว่ะ
เออ หยุดอ่ะ เอาอันเมื่อกี้ทำไมไม่ได้อะ
มีจุดตรงไหนเป็นสีดำบ้างในร่างกาย
พี่ตัวแฝงนะพี่
ครับ มีกี่จุดที่เป็นสีดำในร่างกาย
มีแค่ท้องกูเนี่ยแหละ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อืม
ฉีด ฉีดยาเลย
โอ้โหหมดแล้วหมดในตัวมึง
ฮะ
ปะปะปะไปเลยไปเลย
หมดแล้วเหรอนี่นี่มา มา มาเอานี่ มาเอานี่ เดี๋ยวกูโยนให้ดีกว่า จะได้หยิบง่ายๆ อันนี้
พี่มีคนยิงกันอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวไปช่วย ช่วยโน้ตกัน
โอเค
ด่วนเลยพี่ด่วนเลย ทั้งตัวแฝงทั้งอะไร
ฟาร์ม normal ทำไมมันตึงจังเลยวะ
อยู่ตรงนู้นนะพี่ตรงตรงกระท่อม กลางนา บ้านกลางทุ่งอ่ะพี่
อ๋อ
ออกไปพี่อันตราย
ออก ออกได้ ได้เสมอ ก็ตรงโน้นเลยแหละ
เสียงตัวกูนี่อื้ออ้าอื้ออ้าแล้วเกินจิบหาย
<laughs> มีแดงมีหักตรงไหนพี่
อ่า ตรงแอบโดเมนแดงมันน่าจะหิวน้ำมาแหละ
กดดูกดดูสถานะก็ได้ว่าพี่ตัวไหนเป็นศูนย์บ้างเลข
อ๋อ
พวกตัวเลข
อ่า
มีน้ำมี
น้ำสูง ตัวเดียวตัวเดียว
น้ำใช่ครับ
ใช่ใช่
น้ำมามานี่เลย
ได้อยู่แหละ
อ่ะหมอกูมีน้ำมานี่มา
เออเดี๋ยวกูออกไปแล้วกูเอาคืนมึง
อ่ะ หยิบกินเลยกินเลย มันจะร้องตัวละครมันร้องเดี๋ยวมันเปิดจุด
จุดจีสปอร์ต
แน่นอน
พี่พี่มีคน มีคนเจ็บมา
ตาย
โอ้โห
โอเค โอเค
แม่นจังวะ
มันร้องมาอย่างอนาถเลยอะพี่เมื่อกี้
ก็น่าจะเป็นตัวที่โน้ตยิงนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีโมซินพี่ สับก่อก่อน
ถ้าเองรู้ว่าเป็นใครแล้วเองจะหนาว
เป็นแอร์เหรอครับ
แน่นอน ฉันยิ่งกว่าแอร์ฉันคือน้ำแข็งที่อยู่ที่หลังของเธอยังไงล่ะ
โอ้ยยา โอ้ย
เฮ้ยพี่ พี่แน็กไม่เอาโมซินเหรอพี่
เอาไม่ได้หรอก
เต็มแล้วใช่ไหม
แน่นอนมันเต็มแล้ว ปืนลูกรักของพี่ซะขนาดนั้น เราไถไถซ้ายเนาะไถซ้ายวิ่งตามตามถนนเนาะ
ไปซ้ายไปพี่ ใช่ซ้ายไปเลยยาว
อุ้ยพระเจ้า
<coughs> พระเจ้าเลยเหรอเพื่อน
ไม่ มันมีน้ำ มันเอาน้ำมาขวดใหญ่
โอ้โหนั่นแหละของดี
ๆกินไปเลยพี่กินเลย
กินไปเถอะสุดท้ายนายก็ตายระหว่างทางอยู่ดี
มันจะไม่มีคำนั้น
<laughs> พี่ผมของโคตรแน่นเลยนะพี่
มันแน่นเพราะว่าเรามาเอากับ ไอ้แก๊งที่เราดักยิงมันเมื่อกี้ ใช้คำว่าดักได้ได้ไหมเจอกันโดยบังเอิญ
ใช่ โทษเราไม่ได้หรอกโทษที่มันอ่ะดวงซวยมาเจอตี้ยังแข็งอย่างเราไง
เฮ้ยข้างบนข้างบน
พี่ผมเหมือนเจอคน ไปยังพี่
ไป ออกซ้าย
ไม่น่าปาสโมกเลย
ออกซ้ายเลย หมอมา
เฮ้ยพี่มีคนเจ็บ เดี๋ยวมีคนเจ็บข้างในข้างใน ในห้องนี้ในห้องนี้ ข้างนอกข้างนอกข้างนอก ข้างนอกข้างนอก
โอ้ย
ตายตายตาย
ซ้ายซ้ายซ้ายโอเค
พี่หมอล้มอีกแล้ว พี่
เออ
เดี๋ยวผมช่วย พี่ระวังพี่แน็กระวังนะ
cover ให้อยู่
ตัวละครก็ยิ่งไม่ดีอยู่
ตัว มันเป็นตัวแฝงใช่ไหมเนี่ย
ไม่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 
น่าจะคนมั้งพี่
ไม่น่ากดเลย
หมอมึง search ศพเลย ระหว่างนี้มึง
เออกูขอ search เถอะ
เออ save ไปเลยพี่ save ไปเลย
หาอะไรมารักษาตัวก่อน
โมซิน
กรีดการ์ดใหญ่หมอกรีดการ์ดใหญ่
โคตรกรีดเลยแหละไม่ไหว
มีผ้าพันแผลไหมสถานะมีอะไรบ้าง
อ่ามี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 
หมอ มึงมี painkiller ไหมมึงดื่ม painkiller ตัวละครจะเงียบลง
painkiller กูไม่มีแล้ว
อ่ะมาเอานี่ กินก่อน
แป๊บแป๊บแป๊บ
มันส่งเสียงร้อง
ศัตรูจะได้ยิน
จะได้ยินใช่ นี่หมอ อยู่นี่ อยู่นี่ painkiller
โอเค
คุณโน้ตเราไม่ฟาร์มแล้วเรา full แล้ว นี่หมอ อยู่นี่ ที่ปืน
เก็บเลยพี่เก็บไปเลย
ไหนวะ
กินกินเลยกินเลย
โหร้องเหมือนคนจะตาย
อืมจะ
แล้วก็
ร้องเหมือนคน
สีม่วง
อันนี้อันนี้เย็บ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 ก่อนเย็บก่อน
จะตายเลย
ไม่ไม่มันมันมันไอ้นี่ไปละเก็บไปละ มีอยู่มีอยู่เข็ม
ไม่มีสีแดงแล้วเนาะ
อืม
มีมีอะไรบ้าง
มันก็มีแหละ
มีเลือดตกมีอะไรไหม
ไม่มีเลือดตก
อ่ะถ้างั้นเย็บ
เก็บแล้ว
เย็บเย็บแล้ว
มันมันเออ
พันพันพันแผลพี่มันขึ้นผ้าพันแผลไหมพี่
ไม่ขึ้นอะไรแล้ว
ไม่ขึ้นอะไรแล้ว
เช็คหมดแล้วใช้ทุกอย่างแล้ว
โอเคครับ
โอเค
ไปแล้ว
อะไร อะไรหมอเคลียร์แล้ว
โอเคไปวิ่งยาวๆพี่
กลัวกลัวไม่ค่อยเคลียร์เดี๋ยวสักพักมันมาอีก
<laughs> ดีนะเปิด
ออกทางนี้ดีกว่า
เสียงดังเมื่อกี้
เป็นไงบ้างพี่
โอ้นะ
ไม่ค่อยดี
นะนะรู้หรือเปล่าว่าโหมดฟาร์ม
จริงไหม
normal อ่ะ พวกพี่ได้เซ็ตเซ็ตสามสามแสนอ่ะ
ใช่เหรอ
พี่เปิดไลฟ์สดดูเลย
รู้พี่รู้อยู่แต่พี่พี่พับลงพับขึ้นพับลง
หิวน้ำแล้วใช่ไหมเนี่ย
เสียงพี่หมอดังอีกแล้วอ่ะพี่หมอล้มไปสองรอบสามรอบ
ไม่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 
เออ หมอล้มแล้วล้มอีก
มันเหมือน มันเหมือนไอเนี่ยเหมือนขามันหักแล้วพอวิ่งวิ่งแล้วมันจะหักเพิ่มหักอีกอ่ะ
ต้องพันเลยพี่ต้องต้องผ่าตัด
คือตอนเนี้ยมันไม่ขึ้นให้พันแล้วอ่ะ
อ๋อ
เออมันเหมือนว่าร่างกาย
หมอระวัง ระวังขวา ระวังขวา มี ไป
โชะ อันนี้กำลังจะวิ่งออกใช่ไหมพี่
ตามมาหมอ ใช่
ใช่
อ๋อ เจออาแจกไหม
ไม่เจอพี่
ไม่น่าเจอเนาะถ้าถ้าถ้าไม่ดวงตก
ตาม
นี่นะ
ไม่
นะนะดู
โอ้โหพี่เอาอันนี้มาเล่นเลยเหรอ
พี่ไม่ได้เอามา
อ๋อพี่ไปเจอ
เจอคนโดยบังเอิญสามคนปะทะกัน
อ๋อแต่พี่ตกมาได้ใช่ไหมพี่พี่ชนะเนี่ย
ใช่
โอเค
พี่ฆ่าฆ่าไปสองโน้ตฆ่าหนึ่ง
เจ
ตอนเนี้ยกูบอกเลยว่าจอกูมืดแล้วจอกูมืดแล้ว
พี่อีกนิดเดียวพี่กัดฟันอีกหน่อยนึง
กูบอก
ร้อยกว่าเมตร
กูบอกเลยมืด
ร้อยกว่าเมตรแต่พี่
โอ้
ไม่นะ
ล้มเดี๋ยวผมจะดึงเอง
ไม่งั้นมึงจะได้ใส่ใส่โกรธแน่หมอ
กูว่าไอ้นี่แน่เลย
พี่กัดฟันมา
พอพอเลือดมันออกแล้วน้ำมันลดอะ
มันต้องมีไอ้ผ้าพันแผลขึ้นนี่พี่ถ้าเลือดมันไหลตลอดอ่ะ
ไม่ไม่มันมันจะมี ตอนที่เนี่ยพอเริ่มขาหักอีกรอบหนึ่งก็จะมีตอนพอสักพักก็จะหาย
อ๋อ ผมรู้แล้วพี่ต้องไปตั้งค่าให้มันโชว์ตลอดเวลาพี่
เฮ้ยผมตั้งนะ
มันสกรรม
โชว์
นะเพื่อนแต่เป็นสกรรมอีกแบบหนึ่ง
เอาแล้วโน้ตล่ะโน้ตตายยัง
ยังพี่
อย่าโอ้ย
เดินไม่ไหวพี่เดินไม่ไหวหนัก
หนัก
โน้ตเท่าไหร่อะพี่หมอออกเท่าไหร่พี่
พี่ออกสามแสนเก้าหมอออกเท่าไหร่
แสนหกครับ แสนหก
แสนหก
โอเค
ผมมีประมาณห้าแสนหกแสนอะ
ได้อยู่
ใช่